น้ำพริกน้ำปลาหวานสะเดา ก็ต้องทานคู่กับสะเดา และที่ขาดไม่ได้เลย ก็คือปลาดุกย่างหอมๆค่ะ สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ที่รักทุกท่าน ทั้ง เอฟ ซี ในประเทศและ เอฟ ซี ต่างแดนค่ะ วันนี้ครัวนิดวีแฟมิลี่จะมานำเสนอเมนู สะเดาน้ำปลาหวานปลาดุกย่างค่ะ วัตถุดิบทั้งหมดที่ต้องใช้มีดังต่อไปนี้ค่ะ พริกขี้หนูแห้งทอด นำมาตำแค่พอแหลกๆค่ะ ส่วนเครื่องปรุงก็มีน้ำตาลปี๊บหรือน้ำตาลมะพร้าวค่ะ แล้วก็น้ำปลาค่ะ กุ้งแห้งเนื้อล้างน้ำให้สะอาด ผึ่งให้สะเด็ดน้ำให้แห้งแล้วนำมาตำค่ะ กระเทียมนำมาเจียวให้เหลืองๆกรอบๆค่ะ ต่อไปก็เป็นหัวหอมแดงเจียวเหลืองๆกรอบๆเช่นเดียวกันค่ะ แล้วก็พริกขี้หนูแห้งทอดค่ะ ต่อไปก็เป็นน้ำมะขามเปียกคั้นใหม่ๆสดๆค่ะ วัตถุดิบทั้งหมดก็ได้จัดเตรียมเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ หนาวนี้ ฤดูนี้ ต้องเมนูนี้เลยค่ะ สะเดาน้ำปลาหวาน ปลาดุกย่างค่ะ วิธีทำน้ำปลาหวานให้อร่อยและน่าทาน ทำอย่างไร วันนี้ครัวนิดวีแฟมิลี่มีเคล็ดลับมาบอกค่ะ นี่ไงคะเคล็ดลับ ไม่ใช่เคล็ดลับที่กระทะทองเหลืองนะคะ แต่เคล็ดลับที่หนึ่งอยู่ที่ต้องใส่น้ำมันพืชสำหรับผัดลงไปนิดหน่อยค่ะ ส่วนใหญ่ที่เขาทำกันเขาจะไม่ใส่น้ำมันค่ะ เปิดแก๊สใช้ไฟอ่อนๆค่ะ พอกระทะร้อนใส่น้ำตาลมะพร้าวหรือน้ำตาลปี๊บลงไปค่ะ ผัดไปมาสักแป๊บหนึ่ง พอให้น้ำตาลละลายและมีกลิ่นหอมค่ะ แล้วใส่น้ำปลาตามลงไปสักสองทัพพีก่อนค่ะ ใส่น้ำปลามากเกิน เดี๋ยวเค็มมากเกินไปค่ะ เดี๋ยวจะแก้ยากค่ะ แต่ถ้ายังไม่เค็มเราก็เติมทีหลังได้ค่ะ หลังจากนั้นก็ใส่น้ำมะขามเปียกตามลงไปค่ะ น้ำมะขามเปียกจะใส่เยอะหน่อยเพราะจะให้รสเปรี้ยวนำค่ะ แต่บางท่านที่ทำจะให้รสเค็มนำค่ะ ชอบใครชอบมัน ปรุงตามรสชาติปากของเราเลยค่ะ ให้คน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 ไปเรื่อยๆค่ะ คนให้น้ำตาลมะพร้าวละลายให้หมดค่ะ ตอนนี้น้ำตาลมะพร้าวก็ละลายหมดแล้วค่ะเพื่อนๆ แต่ก็ต้องตั้งเคี่ยวต่อไป คนไปเรื่อยๆแบบนี้ค่ะ ให้น้ำออกเชื่อมๆเหนียวๆสักนิดนึงค่ะ ตอนนี้ก็คนมาได้สักพักหนึ่งแล้ว ลองชิมรสชาติดูก่อนค่ะ น้ำปลาหวานจะเหนียวใช้ได้หรือยังให้สังเกตจากฟองค่ะ ตอนนี้ฟองก็เริ่มขึ้นมาบ้างแล้วค่ะ ถ้าฟองขึ้นเยอะๆกว่านี้ก็แสดงว่าน้ำปลาหวานข้นและเหนียวดีแล้วค่ะ แอดวิปชิมแล้วรสชาติยังไม่ได้นะคะ ให้เติมหวานค่ะ เติมน้ำตาลมะพร้าวลงไปอีก ครึ่งช้อนโต๊ะค่ะ ใส่น้ำตาลมะพร้าวลงไปแล้ว ให้คนๆๆๆต่อไปอีกค่ะ ทำกับข้าวต้องใจเย็นๆค่ะ ต้องทำไปชิมไป ถ้าใส่เครื่องปรุงทีละเยอะๆก็จะแก้ยากค่ะ เช่น ถ้าใส่น้ำปลามากเกินไปก็จะเค็มเกินไป ดูน้ำที่เคี่ยวก็เกือบจะใช้ได้แล้ว เดี๋ยวนำกุ้งแห้งที่ตำไว้ใส่ลงไปค่ะ ถ้ามีปลาย่างตำก็ใส่ปลาย่างตำก็ได้ค่ะ แต่ที่บ้านมีกุ้งอยู่ค่ะ มีกุ้งตำก็เอากุ้งตำมาใส่แทนค่ะ ถ้าไม่มีก็ไม่ต้องใส่ค่ะ เคล็ดลับที่สอง นำพริกแห้งที่ทอดไว้ ตำแค่พอแหลกๆ มาใส่ตอนเคี่ยวน้ำปลาหวานได้เลยค่ะ จะได้น้ำปลาหวานที่มันวาว เข้มข้น หอม สีสันสวยงาม อร่อยมากขึ้นค่ะ ความเผ็ดมากเผ็ดน้อยก็แล้วแต่ชอบเลยค่ะ คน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  คนต่อไปอีกสักแป๊บหนึ่งค่ะ สีสันเข้มข้นมันมันวาววาว เริ่มออกแล้วค่ะ เอฟ ซี ตอนนี้น้ำปลาหวานก็ข้นเหนียวได้ที่แล้วค่ะ กลิ่นก็หอมหอม ส่วนรสชาติอร่อยถูกอกถูกใจแล้วค่ะ นำขึ้นจากเตาไปพักให้เย็นก่อนค่ะ ตอนนี้น้ำปลาหวานที่นำมาขึ้นพักไว้ให้เย็น ตอนนี้ก็เย็นดีแล้วค่ะ นำมาตักจัดใส่ถ้วยเสิร์ฟได้เลยค่ะ น้ำปลาหวาน น้ำข้นๆ เหนียวเหนียว สีสันสวยงาม กลิ่นหอมหอม หอมมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ มื้อนี้แอดนิดแอดวีบเจริญอาหารอีกแล้วค่ะ เอฟ ซี เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ลองนำสูตรนี้ไปทำทานดูนะคะ รับรองว่าติดใจแน่นอนค่ะ ถ้าไม่มีปลาย่างป่นหรือกุ้งแห้งป่น ไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะ เอฟ ซี ทำสูตรนี้ก็อร่อยเหมือนกันค่ะ เนื่องจากที่บ้านมีกุ้งแห้งป่นอยู่แล้ว ก็เลยนำมาใส่ด้วยค่ะ หลังจากเทใส่ถ้วยหมดแล้ว ก็นำหอมเจียว กระเทียมเจียว และพริกทอด มาโรยหน้าหน่อยค่ะ ที่แอดวิปตักอยู่นี้คือหอมเจียวค่ะ หอมเจียวนี้ก็เจียวให้เหลืองๆกรอบๆนะคะ ที่ตักอยู่อีกถ้วยนี้ก็คือกระเทียมเจียวค่ะ กระเทียมเอามาซอยเป็นแว่นๆบางๆค่ะ ทอดให้เหลืองๆนะคะ แล้วก็โรยด้วยพริกทอดนะคะ พริกก็เอาไปทอดสักแป๊บหนึ่งนะคะ อย่าทอดนาน เดี๋ยวไหม้ค่ะ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะเพื่อนๆ น้ำพริกปลาหวานสะเดา ก็ต้องทานคู่กับสะเดา แล้วก็ทานคู่กับผักตั้งโอ และขาดไม่ได้เลยคือปลาดุกย่างค่ะ สำหรับตัวแอนนิดเอง แอนนิดชอบทานกับผักตั้งโอมากๆค่ะ สะเดาแอนนิดไม่ชอบเพราะมันขม แต่แอดวีชอบมากๆเลยค่ะสะเดานะคะ เนี่ยค่ะ ถ่ายให้ดูใกล้ๆเลยค่ะ ทานคู่กับผักตั้งโอ บางท่านก็จะไม่ทราบนะคะ ว่าผักตั้งโอเป็นยังไง เข้าใจว่าต้นขึ้นช่ายนะคะ เป็นผักตั้งโอ ส่วนวิธีลวกสะเดาให้น่าทาน ใส่น้ำลงไปในกระทะ ใส่เกลือลงไปหนึ่งช้อนโต๊ะ พอน้ำเดือดพล่าน นำสะเดาใส่ลงไป พลิกสะเดาไปมา ให้โดนน้ำร้อนลวกทั่วๆค่ะ ถ้าลวกไม่ทั่วสะเดาจะดำค่ะ สำหรับท่านที่ฟันยังดีอยู่ก็ลวกสะเดาเพียงแป๊บเดียวค่ะ ไม่ต้องลวกนานนะคะ แต่ท่านใดที่ฟันไม่ค่อยดีก็ลวกให้นานนิดนึง สะเดาจะได้นิ่มๆค่ะ พอลวกสะเดาได้ที่แล้วให้ตักสะเดาขึ้นนอกน้ำเย็นค่ะ สะเดาจะได้เขียวน่ารับประทานค่ะ สามถ้วยข้างบนที่เห็นนั้นก็จะเป็นถ้วยกระเทียมเจียว เหลืองๆกรอบๆ แล้วก็หอมเจียว เหลืองๆกรอบๆ แล้วก็พริกขี้หนูแห้งทอดค่ะ ท่านใดที่ชอบทานกระเทียมเจียวเหลืองๆกรอบๆ หอมเจียวเหลืองๆกรอบๆ และพริกขี้หนูแห้งทอด ก็เอาไว้หยอดบนข้าว ทานเป็นคำๆ ได้อรรถรสมากเลยค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนค่ะ ขอฝาก เอฟ ซี ที่รักทุกท่าน ที่แวะผ่านเข้ามาชมคลิปนี้ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และคอมเมนต์ข้อความดีๆ ไว้ใต้คลิปนี้ เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้นิดวีแฟมิลี่ได้นำเสนอเมนูอาหารที่น่าทานต่อไปค่ะ ขอบคุณมากมายค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย